โอ้ยมันมีแต่เกลือเว้ยเกมนี้อะไรวะเนี่ย เฮ้ย หรือว่า โย่ไอพี่อยากเติม Robux ก็เปล่า อะไรวะ ลาวาเอ้ยบทอะไรไม่ฟังโว้ย ร้านลาวาบักร้านบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และบริการ gift game pass สูงถึงเกรด เจ็ด ไม่ว่าจะเป็นคิงสังกะสีชินโดไลฟ์ออสตา Anime Adventure Anime Fighter และอื่นๆอีกมากมายที่ผมยังไม่ได้พูดถึงอีกนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจแล้วก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ สามารถไปเลือกสินค้าตามใจชอบได้เลยนะครับ กุมสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ LAZLO และขอต้อนรับเข้าสู่ Anime RNG นะครับ ถ้าคลิปนี้ลงไปแล้วก็รออีกหลายวันเลยนะ กว่าเกมจะเปิดอะนะ เพราะว่าเกมมันเปิดวันที่ หก หรือวันที่ เจ็ด เมษายนเนี่ยแหละท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็ต้องรอไปนะ หรือท่านผู้ชมก็นั่นแหละ กัดฟันดูคลิปผมไปงั้นแหละนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวทุกออร่าเลยนะครับ พอดีว่าอ้ายได้ access เข้าเกมก่อนคนอื่นนะครับ ตอนนี้อ้ายอยู่ในเกมแล้วเฮ้ยเวลาเดินมีโมเมนตัมเลยอืมยกซ้ายยกขวายกซ้ายยกขวา โอเคครับติ้งเขาทำระบบมายังทำมาแล้วเหรออ๋อถุงมือถุงมือก็มีอ๋อโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวก็จะมีระบบ craft ถุงมือ แล้วก็ระบบ craft ยาอะฮะ Heavy Light Speed Potion Hornet Potion luck น้ำยาโกโจไง Instinct Potion โอ้ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ luck บ้า ดูดิ อ่ะ ครั้งแรกท่านผู้ชมผมจะได้อะไร อุ้ยคลาสสิก โอ้ก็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 คงงั้นแหละ เป็นไงวะ อุ้ย สวยสวยคลาสสิก โลอีกเมื่อกี้เห็นฟอนต์ของจูจูไคเซ็นด้วย นะ Green Charge อุ้ยโอ้ออร่าไฟฟ้าสีเขียว เทอยู่ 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 อือฮึ skip นะอ๋อ มันก็จะมีคูณสอง luck ด้วยฮะท่านผู้ชมเห็นไหม อือฮึ นี่ไง ไงได้เนี่ยบรอเอาของดีมาให้ผมโน้ทำไมมัน นี่นี่นี่เกมมันยังไม่เปิด เอ้ย เดี๋ยว <laughs> เฮ้ย แต่ map เขาก็ทำมาใหญ่อยู่นะท่านผู้ชม อ๋อ Darkness เฮ้ย อะไรอะชิโนบิครับ ชิโนบิเหรอ ถ้าให้ผมเดาก็น่าจะเป็นคลื่นจักระอะไรสักอย่างอะนะ มันมีเกาะไกลๆตรงนู้นด้วย ออร่า โอเค ผมมีที่ที่อยู่นี้ delete เลย นะเกมยังไม่เปิดนะแล้วก็ เอ้ย มีเกมมาแล้ว Sacrifice เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันมีระบบ Sacrifice ด้วยหมายความว่าไง Index โอ้อุ้ยอุ้ยเยอะเนี่ย เยอะเนี่ยทำไปเล่นไปดูก่อนเราจะได้ของดีนะฮะ ก็ก็ quick roll ไปเลยปั๊บนี่ ชิโนบิได้แล้ว คือระบบมันมีกลางวันกลางคืนอ่ะกลางคืนนี้อาจจะมีสุ่มได้อย่างอื่นปะถ้าให้เดาอ่ะนะ แต่ยังไม่มีแบบบวกเพิ่ม luck อะไรงี้นะ แน่จริงออกจอยบอย คิดว่ามันจะออกมาให้ผมไหม เฮ้ยดักเน็ตว่ะ วู้โอเคฮะเหมือนฮาคิแต่ก็ไม่ใช่หมัดอะไรอะหมัด yes โหดนะไง assassin เหรอหนึ่งในสองร้อย โอ้ สวยเนี่ย assassin เหมือนของออร่าของคีรัวเลยอะท่านผู้ชม ไป ได้แล้ว บูจักกะอันนี้ยังไม่เคยได้ฮะ อ๋อโอเคเป็นอย่างนี้ ก็ อืม เห็นว่าบางอยู่ในดิสของเขาเห็นว่าบางออร่าจะ rework กับท่านผู้ชม คือบางทีแอดมินเขาคงไม่พอใจแบบเฮ้ยของเก่าไม่เห็นจะสวยเลยอะไรเงี้ย เฮ้ย Firebender เหรอ เอ้ย สวยสวยสวย ของเอสอะไรงี้ปะ หุ้ย เอสเปอร์ มอบอของมอบอ อุ้ยสวยนะ ฟอนต์เขาสวยดีนะ แล้วก็ออร่า ตอนกลางคืนแป๊บนึงนะปั๊บโอ้โห เฮ้ยได้ได้อยู่ได้อยู่ตอนคืนเขาโคตรสวยเลย แต่ หนึ่งในสี่สิบเจ็ด อืม ก็ได้แหละ เฮ้ย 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 อะไรอ่ะหนึ่งในสองพันสี่ร้อยห้าสิบอ้าวกด equip ดิอ๋อของผมอันนี้ เป็นยังไงอ่ะ ชีตอะไรครับเนี่ย มันเป็นของใครวะท่านผู้ชมอุ้ยออร่าสีรุ้งนะแบบเหมือนแบบ เฮ้ย Golden Hero ใครครับ เอากิกาเมสเหรอกิกาเมสมันน้อยยังไงหนึ่งในหนึ่งร้อยหนึ่งเอง ดูถูกราชาแห่ง บาบิโลนหรือไงวะฮะ เอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ย อุ้ย สวยจัด หนึ่งในหนึ่งพันเฟรมชี กากเดิมแล้วตอนกลางคืนนะท่านผู้ชมอันนี้น่าจะเป็นของเอสนะ เฮ้ยอ้าวมาจูจูสุไคเซนว่ะ ว้าว ของอันนี้แหละจูจูสุไคเซน อุ้ย ฮาคิโอ้ ถ้าแบบผมอยากจะเสนอเข้าไปอ่ะแบบว่าฮาคิแบบเออแต่ละสีอะไรเงี้ยสุ่มเป็นสีอะและสีแบบ ฮาคิเบรกตัวอ่ะท่านผู้ชมและเป็นสีอะไรสีทองอะท่านผู้ชม เออน่าจะดีนะระบบเบรกตัวฮาคิหนึ่งในหนึ่งสองพันสี่ร้อยอะไรเงี้ยแค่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 เสนอไปนะแต่ว่า ไอ้ speak English ไม่เก่งก็ได้แค่ขออันนี้นะ <laughs> เอเซเข้าเกม อุ้ยมันเกลือยังวะ อันนี้ผมสุ่มมาได้สักพักแล้วนะท่านผู้ชม มันไม่ขึ้น หนึ่งพันสักทีอ่ะ ไอหนึ่งพันล่าสุดก็หนึ่งไอไฟนั่นน่ะ bro เอาละท่านผู้ชม ผมจะใช้พลังแห่งอำนาจมืดละ โอเค เอาละ อันแรกที่ผมจะขอนะฮะ เป็น Wind Spirit นะท่านผู้ชม ป้าม Wind Spirit เท่าไหร่วะ เขาไม่ได้บอกเหรอ อุ้ย หนึ่งในเท่าไหร่อ่ะ พี่ชายไม่ได้บอกว่าหนึ่งในเท่าไหร่ สวยสวยสวยเดฟเดฟอ้าวเดฟโอมันมีคำว่าเดฟขึ้นอ่ะ ของเดฟโออันต่อไปเป็น Heavenly Heavenly ของใครอ่ะหนึ่งในสองร้อยเก้าสิบแปดโอ้อุ้ยชูก็เดิม สวยสวยอู้แล้วโหตอนกลางคืนด้วยนะ ของแท้ไอพี่ สวยจริง สวยจริง อันนี้สวยจริง ชอบชอบเฮ้ย เอาขึ้นว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะหนึ่งอุ้ยโบริโอ legendary โอ้โหสวยสุดยอดหนึ่งในหกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน legendary ว่ะท่านผู้ชม โอ้ได้ผมเดาน่าจะเป็นออร่าแผ่สังหารนะนะ แบบออร่าของแบบพี่ของขี้รัวอะไรเงี้ย น่าจะอารมณ์ประมาณนั้นแหละแต่ผมมองมองเป็นแบบออร่ากลิ่นเปรี้ยวอะไรเงี้ย ใครจะกล้าเข้าใกล้อ่ะ Striker หนึ่งในเจ็ดร้อยเองฮะ อืม ถ้าท่านผู้ชมรู้ท่านผู้ชมเดาได้นะว่าเป็นออร่าของใครมาจากเรื่องอะไรนะครับ ผมดูผมก็ยังไม่รู้อยู่ดีอ่ะได้มีมีประกายดาวตามร่างกายด้วย แล้วก็ออร่าท่านผู้ชมขึ้นตลอดเวลากาได้ยมอันนี้ที่ผมเอามาใส่นี่มันเป็นอะไรวะ ที่เขากำลังจะ rework ไง The Strongest อ้าว ฟอนวันพันด้วยวะอุ้ยท่านผู้ชมเห็นผมมีสองตาไหมตาข้างใน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าทูคิงเหรอ เท่าไหร่อะราชาที่แท้จริง อุ้ยหนึ่งเก้าหมื่นโอ้ my god damn อุ้ยหนึ่งในเก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ True King เหรอ ของใครวะ ของแท้ป้ามอูเดวันวะชูเอสคานออุ้ยหนึ่งในสี่ล้านห้าแสนห้าหมื่นเด้โอ้โหรู้สึกร้อนๆเลยครับเนี่ย อุ้ยสวยจริง สวยจริง อ้าวมีหน้าจอสั่นๆครับ อุ้ย โหหนึ่งในสามแสนเดินเหมือนมีฮาคิขึ้นตลอดเวลา สวยจริงอันนี้สวยจริง หนึ่งในสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน โอเคเดี๋ยวมันยังมีล้อลาอีกเพียบนะฮะที่ผมต้องรีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะฮะอีคลิป อุ้ย สวยจริงสวยจริงโอ้ชอบชอบบนแล้วก็เหมือนแบบเอฟเฟกต์แบบซิกๆตลอดเวลา แล้วตาก็แบบสว่าง เชด อุ้ยสั่นสั่นครับมันสั่นซีดอุ้ยแสง หนึ่งในสองแสนสี่หมื่นห้าพัน นั่นแหละดิออร่าแสงข้างล่างตีนนิดนึงอะไรอย่างงี้ ผมว่าน่าจะเท่นะแต่ว่าคงต้องรอ rework แล้วมั้งเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่เขาเอามาเขายังไม่พอใจในแอดมิน อ่าสั่นปั๊บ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  ปุ๊บ โอ้หนึ่งในสามหมื่นสองพันห้าร้อยโอเคนั่นอันนี้น่าจะเป็นคอคไดนะครับ เท่าไหร่อันนี้ อุ้ยหนึ่งในสองล้านห้าแสน อืมอันนี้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 เฉยๆนะอันนี้เฉยๆยังยังแต่ระดับมันเยอะมากเลยนะระดับสองล้านอ่ะสายฟ้าส่งมาตลอดเวลาอะไรเงี้ยตอนได้หรือตอนกด equip แบบมันน่าจะมีแบบตอนเราแบบพุ่งลงมานะเว้ยท่านผู้ชม น่าจะเท่นะ เป็นไงบูดีวิว ปั๊บ หนึ่งเท่าไหร่หนึ่งในเจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยบูดีวิวอุ้ย มีเขาออกมาด้วยบูเอ็กโซซิสปะรู้รู้จักแค่ชื่อนะฮะผมไม่ได้รู้จักตัว anime แต่อย่างใดนะฮะไม่ต้องบอกนะครับว่าอย่างนี้นะครับพี่พี่เรียกไม่ถูกนะฮะไม่ไม่ไม่ต้องมาวีบใส่ผมนะเข้าใจไหมคนดูปาม ปั๊บ ปาม อุ้ยอุ้ยนี่สวยจริงสวยจริงสวยจริง เดอิสึ มีเสียงเพลงด้วยนะท่านผู้ชม หนึ่งในเก้าแสนเลยเหรอ ปาม อุ้ย เชด โห หนึ่งในสิบเจ็ดล้านเลยเออ เออนี่สวยสวยท่าอย่างเวอร์เลย เออเอเนียลทันเดอร์กอด โอ้ตอนเดินก็ไม่ใช่เดินปกตินะฮะนะก็คือขี่ก้อนสายฟ้าเลยอ่ะโอ้นี่สวยจริงสวยจริง หนึ่งในสิบเจ็ดล้านนะท่านผู้ชม ปาล์มโห ของแท้ สวยจัดปาล์ม ลิมิเลส อืม โอ้โหเก้าล้านห้า น้อยกว่าเอเนลครับโอ้โหอุ้ยอุ้ย ซูสุดโหดเหมือนจะยิงสีม่วงออกไปตลอดเวลานะฮะ ของแท้ของแท้ สีแดงกับสีฟ้านี่ตามเราตลอดเวลาพร้อมกับจะรวมเป็นหนึ่งเดียวกับนี้มันน่าจะมีแบบ breakthrough แล้วก็สีม่วงอันใหญ่ๆอยู่ข้างหลังนะเว้ยท่านผู้ชม Limitless Breakthrough อะฟอนต์เท่นะฟอนต์เท่กว่าไอ้พวกแบบระดับล่างๆอ่ะท่านผู้ชม ยังไงครับจังหวะนี้ ป้ามอุ้ยเดคูล่า เอาเป็นตึงกางเขนอย่างนี้หรอ แล้วก็มีออร่าข้างคาวนะครับโอ้ย เออดูเลือดดูเลือดดูเลือด โอ้ของแท้ของแท้ มีตึงไว้ตลอดเวลาหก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 อุ้ยสวยสวยจริงสวยจริง สวยสวยสวยหลายเด้อ อุ้ยป้าม โอ้ หนึ่งในหกสิบห้าล้าน อ่าได้ สวยไหมท่านผู้ชมสวยไหม Excalibur เว้ย ท่านผู้ชมก็รู้ว่าของใครอันนี้ก็อันนี้ก็สวยอยู่แต่มันเอฟเฟกต์มันเยอะไปนะฮะมองยากไปอันนี้อันนี้อันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวนะฮะ ออร่า โลเซ อันนี้เท่จริงระดับแสนเดียวก็เท่ ถ้าถ้าตอนมืดนะโคตรเท่เลยเดี๋ยวให้ดูตอนมืดนะ โอ้ พระเจ้า โกคูแบล็ก โลเซได้ยินเสียงนั้นหรือเปล่าโมโมโนสุเกะนั่นมันเสียงของ ชายคนนั้น อยู่จอยบอยหนึ่งในสามสิบสองล้าน โอ้ อันเนี้ยคือถ้าได้แอคทั้งเซิร์ฟอะท่านผู้ชม โอ้ของแท้อันเนี้ยสวยจริงสวยจริง แล้วก็มีเพลงที่ไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะฮะไม่น่าติดหรอก โอ้ออร่าเดินนี่ลอยเลยไม่ต้องเดินนะครับแค่นั้นแหละ โอ้ กับประกายฮาคิตลอดเวลานะ นี่ในแค่ในสามสิบสองล้านเนี่ยท่านผู้ชม โอ้ยแอนิเมชันว่ะ อุ้ย ใช่อาคาริ โอ้ยโคตรเท่ มีแอนิเมชันตอนเปิดตัวตอนได้ด้วย เท่จริงหนึ่งในเจ็ดสิบเจ็ดล้านนะท่านผู้ชม ผมจะถ่ายยังไงให้มันให้มันเอฟเฟกต์มันไม่ดูใหญ่อะอัพสุดโอ้สุดแล้วมันก็โอ้โหสวยจริงเฮ้ยผมที่ผมเล่นมาทั้งหมดผมยังไม่ได้เปิดสุดอ่ะเฮ้ยไม่นะแต่ว่าแน่นอนนะฮะถ้าตอนได้จริงๆอ่ะความรู้สึกตอนนั้นน่าจะแบบเป็นความรู้สึกที่สุดยอดอ่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเกมเปิดวันที่หกเมษายนหรือเจ็ดเมษายนนี่แหละท่านผู้ชม นะเดี๋ยวผมจะทิ้งดิสของเกมไว้ใต้ล่างคลิปนะครับสำหรับใครที่อยากเข้า Discord ของเกมไปดูไปดู sneak peek อะไรก่อนนะครับหรือว่าไปเสนอไอเดียให้กับเกมนี้ได้นะครับนะถ้าหากคุณ speak English แบบคล่องตัวนิดนึงนะ เพราะว่าเขาไม่พูดภาษาไทยเนี่ยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับ Anime RNG นะครับก็เตรียมพร้อมกันด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบายจ้ะเจอกันคลิปหน้าสำหรับ LAZLO